สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่สอนวิธีการใช้งานโปรแกรม NiceLabel ในการสร้างเทมเพลตของ Label นะคะ เริ่มแรกเราก็เปิดโปรแกรม NiceLabel Designer ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม NiceLabel แล้วนะคะ ก็จะมี สอง ตัวเลือกให้เราได้เลือก Create นะคะ ตัวเลือกแรกเนี่ย Create a new label เนี่ยใช้สำหรับการสร้างเทมเพลตของ Label นะคะ สอง ก็คือ Create a new solution อันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างแอปพลิเคชันสำหรับการทำ Printing ได้ค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาสร้างเทมเพลตกันก็ให้เราคลิกไปที่ Create a new label ค่ะ หน้าแรกก็จะให้เราเลือกตัว Printer ก่อนนะคะ คลิก Next ต่อไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เรา create template ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่รายละเอียดให้กับตัว label ของเรากันนะคะ ในส่วนของทางซ้ายมือของโปรแกรม NiceLabel Designer เนี่ยค่ะ ก็จะมี tool ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใส่รายละเอียดลงไปในตัว Label ได้นะคะ เราก็จะมาลองเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ create รูปภาพขึ้นมานะคะ ต่อมาเราก็เพิ่มความสวยงามโดยการใส่เส้นนะคะ ต่อมาเรามาใส่รายละเอียดกันค่ะ ก็อย่างแรกอย่างแรกเลยเราก็ใส่ product name ให้นะคะ ในการ create text เนี่ยหรือตัวอักษรเนี่ยเราสามารถเลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการได้นะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้เทมเพลตของ Label มาหนึ่งเทมเพลตแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเนี่ยเราจะต้องมาใส่รายละเอียดสินค้าให้เทมเพลตของเราค่ะ ซึ่งความง่ายของ NiceLabel นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งพิมพ์รายละเอียดสินค้าของแต่ละชนิดค่ะ แต่เราสามารถ Connect กับฐานข้อมูลได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง Connect กับตัว Excel กันนะคะ ก็มาที่แท็บ Data นะคะ แล้วก็คลิกเลือก Excel ค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาไฟล์มาจากไหน เราก็เลือกได้เลยค่ะ ก็จะมีตัวตารางของข้อมูลของเรานะคะ ก็คลิก next ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ Excel ก็จะเข้ามาในโปรแกรมของ NiceLabel แล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเอาตัวฐานข้อมูลที่เรา import มาใส่ลงไปเป็นรายละเอียดของสินค้าในเทมเพลตเรานะคะ ให้เรามาที่ Text แล้วก็คลิกเลือกที่ Database ซึ่ง Database ก็จะเป็นตัว Excel ที่เรา import เข้าไปค่ะ ก็ในส่วนของ Product Name เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ในส่วนของข้อความที่อาจจะมีตัวอักษรยาวเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใช้เป็นกล่องข้อความแทนได้นะคะ ซึ่ง description เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นกล่องข้อความกันค่ะ ก็ลากเท่ากับพื้นที่ที่เราอยากให้เขาอยู่นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับ property ได้ค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยเราอยากให้ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันปรับตามที่กล่องข้อความมันมีอยู่นะคะ แล้วก็คลิกเป็น Fix Content ไปค่ะ Apply นี่ค่ะ เท่านี้ ต่อมาเรามาดูเรื่องของวันที่กันบ้างนะคะ ใน NiceLabel เนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวแปรเป็นวันที่ปัจจุบันได้นะคะ เราก็มาที่การสร้างตัวแปร คลิกบวกที่ variable เลือกเป็น current date ค่ะ แล้วก็สร้างตัวแปรนะคะ ตัวแปรก็จะถูกสร้างขึ้น เมื่อเรานำมาวางเนี่ยก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันที่เราได้ทำการสร้างนะคะ ต่อมาในส่วนของวันหมดอายุเนี่ย ตัว NiceLabel เนี่ยสามารถสร้างฟังก์ชันที่เอาไว้คำนวณวันหมดอายุได้ โดยที่เราเลือกใช้ฟังก์ชันเป็น date offset นะคะ create function ค่ะ วาง ตั้งค่ามันนะคะ โดยที่วันหมดอายุเนี่ย เราจะให้เป็น หก เดือนหลังจากวันที่เราสร้างนะคะ ก็ หก เดือน ในส่วนต่อมาเนี่ย เราต้องการจะให้แสดงเป็น format แบบไหน เราก็สามารถปรับได้ เราก็อยากจะให้มันแสดงเป็นวันเดือนปีนะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ คลิก apply แค่นี้เราก็จะได้วันที่ผลิตแล้วก็วันที่หมดอายุค่ะ ส่วนสุดท้ายที่เราจะมาสร้างกันนะคะ เพื่อให้ complete label เราก็จะ insert ตัว barcode barcode ก็จะดึงมาจากฐานข้อมูลนะคะ วางลงไปเลยค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้เทมเพลตของ NiceLabel มา หนึ่ง ตัว ซึ่งเมื่อเรากด print นะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดของตาราง แล้วก็ตัวข้อมูลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปอัตโนมัติตามฐานข้อมูลที่เรามีการ connect นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากปริ้นทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถเลือกเฉพาะที่เราต้องการจะปริ้นได้นะคะ